สวัสดีครับ วันนี้ได้ขุนแผนนะครับ ทรงพลใหญ่ มาหนึ่งองค์นะครับ พิมพ์ลึกนะครับ แขนลึกหูยาว กระหนกลึกนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างเป็นอย่างนี้นะครับ หลังครับ ด้านข้างด้านนี้นะครับ มีรอยตัดต่อ โคนพระครับ ที่ฐานพระ ครับ องค์ใหญ่มากครับ แต่ไม่รู้แท้เกหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับ